วิดีโอแมว หลงมองกล้อง มองกล้องเฮ้ย เดี๋ยวเราจะเอาไปขึ้นโซเชียลแคม
ไปโคราชไงวันกลับมาตอนบ่าย
ถอย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอานี้ก่อน
พี่ลูก เลขอะไรเลข12ป่ะน่ะ นั่นน่ะตาช่างเลข12ใช่ป่ะ12ก็25 37 12พอดีใช่ไหม
สนใจ สนใจกินโออิชิแล้วสนใจ
สนใจอะไรมีอะไรไหมเฉินหลง
ชอบหันหน้านะหันหน้าเสือ
ดาวโทร
ยังไม่ได้ไปหาเขา
ยังไม่หา
ก็ไปถามเขาดูสิ
นึกว่าโทรไหมนึกว่ารู้แล้ว
นี่จะเปิดทำไมเนี่ย
นึกว่ารู้
คิดหวยเก่าอยู่ไม่ได้เลยหวยใหม่อ่ะ ไม่ได้คิดถึงเก่าหวยเนี่ย
นึกว่าคุยดาวแล้วจะโทรไปที่นี่ไง
เขาจะโทรแล้วเมื่อเช้าแต่ไม่รู้เขาโทรยังฉันไม่ได้ไป
เข้ามายังวะ
เข้ามาแล้ว เก็บทั้งลูกเขยทั้งลูกสาวไม่เก็บแต่วันไงล่ะ เก็บ
อ๋อ
ไข่อยู่เนี่ย
เก็บเนี่ย
เขยกับลูก
เห็นไม่ได้เก็บเปลี่ยนนั่งอยู่กันสองคน
เขาไปเก็บไข่มาแล้ว
ได้หวยเป็นอะไร
ค่อย3บน
สามบน
2ล่าง
สองล่าง
มีไหมจะได้อะไรมา เอาตะกูตัวนี้
มันไม่โกงกันอ่ะ
มันไม่โกงกันสักเจ้าเลยเนี่ยไม่รู้จะทำยังไง
พี่หมีมันก็ได้หนึ่งบน
ใคร
พี่หมี
เหรอ
อดิตได้หกล่างเขาบอกแกเล่นลอยหวยลอยลอยได้เลย
6ล่างเหรอก็ซื้อ62สิแกจะบ้าเปล่าล่ะ
ก็จะพูดถึงนี่หรอก ของเยนี่เขาได้อะไรได้8ล่าง8บน
เหรอ
ที่สุด
โอ้ยหวย8เราไม่รู้
น่าจะสองจะมาเลย
ลองซื้อดู26อ่ะ ก็ลองซื้อดู
เหนื่อย
ลืมไปเงินมันเคยออกวันที่แต่เป็นหวยมาออกวันที่หนึ่งลืมค่าหวยไม่ได้คิดใครเลยนะโหบุญหา
นี่ก็ไม่ได้ยังไม่ได้ไปเอาเลยแล้วก็ลืมด้วยว่าหวยออกวันนี้
ก็นั่นแหละ นี่วุ่นวายอยู่เนี่ย
เมื่อเช้านี้ ใครวะ เออนี่ใครก็บอกว่า นั่นหวยอ้าวเออหวยออกวันนี้ว่ะ ลืมไป แล้วใบหวยก็ไม่ได้ไปเอา อันนี้เก่าแล้วหนู
เก่า แต่เผือกมาแล้วมันได้กลับบ้านไปแล้ว
โอ้ยเผือกมาลอกไปแล้ว
คิดของไอ้เจี๊ยบก็ขาดอีก เหลืออยู่นี่อีก3 ใบ นี่แว่นกูไปไหนวะ
อะ
ไว้แว่นตาให้แม่นะ